วันเช็คกันเช็คตามตาม ร้อย
พี่ตั๊กคนหล่อพูดหน่อยครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมเจอเกรียนนะครับในเซิร์ฟมารีสวยมากครับเซิร์ฟ MineStar นะครับนะแม่งบอกจะแจกโพนะครับมันลอกกูไปฆ่านะครับนะผมรู้อยู่แล้วนะครับว่าแม่งลอกกูไปฆาตกรรมนะครับนะกดออกทันนะครับนะเนี่ยครับเข้าเดี๋ยวเข้าไปใหม่นะครับนะ
พี่มาลีร้องเพลง BNK48 ให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ ผมชอบพี่มากเลยครับ สู้ ๆ นะครับ
มันไปยังวะ แม่งจะฆ่ากูไอ้เหี้ยมันไปไหนแล้ววะสองตัวนั้นโอ้โหโอ้ หลังกูโอ้ยโอ้ย โอ้ยลงน้ำก่อนโอ้ ใครหิวไม่มีอาหารมาเอาฟรีได้ตลอดนะเดี๋ยวจะทีพีไปเอาของฟรีให้ดูนะครับนะ ทีพีดูกูไปจัดการแม่งในสัตว์ ฮะเต้เต้ครับเนี่ย รับไหมวะ เฮ้ยแม่งรับวะเตรียมตัวแม่ง เฮ้ย โอ้ กู ของฟรีไม่มีในโลกครับท่านผู้ชมครับเรียบร้อยเลยกูได้ achievement ไปนรกเลยสัตว์ไปโดยแบบไม่ยินยอมนะไม่ยินยอมยินดีนะอุทาหรณ์นะครับดูไว้เป็นอุทาหรณ์นะครับนะอย่าดูเป็นอุทาเห่านะครับ ใครอยากมาโลกใหม่ทีวีมาได้ครับ บ้านของเกรียนคนนี้เฮ้ยต้องพกอาวุธไปครับต้องพกอาวุธไปกูเตรียมอาวุธผู้กองนายหมู่ไม่ได้สั่งกูก็จะเตรียมอาวุธเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วกูเตรียมบอกเลย ไหนกูจะฆ่าแม่งนี่ <laughs> มันอยู่ไหน มันอยู่ไหน เอาเฮ้ยเอาเฮ้ย มันขี่หัวกันได้ด้วย เฮ้ยมันขี่หัวขัวหีกันได้ครับท่านผู้ชมครับนะ โอ้เซิร์ฟมาดีสวยมากเลยมันขัวหีกันได้นะครับนะ ขัวหีขี่หัวนะ อุ้ยกูออก อุ้ยกูออกมาแล้ว หิวหิวหิว หิวหิว กูกินสดๆเลยเฮ้ยเฮ้ย มึงอย่าเข้ามานะเฮ้ย เฮ้ย อ๋อ คุยอะไร ฮะ มึงนะมึง นะมึงนะมึง ตายเอาไปดิไปดิเฮีย นี่หางจุกตูดเนี่ยเอามึงเอาดิมึงเอาดิมึงเอาดิมึงแรงแม่ง <laughs> ยิ่งหิวจะได้เนี่ยดูหลอดอาหารกูด้วย อะไรเอาอะไร เดินวนเดินวนเฮ้ย เดิน จะไปไหน มึงนะเฮียหิวหิว สัตว์ มึงอย่ามาเล่นกับคนหิวข้าว หิวอาหารขอรับประทานเนื้อแกะ แบบสดๆ อุ้ย มึง จามไม่โดนจามไม่ถึง แน่ มีเล่นตรงเล่นตัวไอ้นี่ มีลูกเล่นมีลูกเล่นเอา อะไร เอ้ยตีกูได้ก็ให้ตีไปก่อน เอาดาบนะกูมีดาบนะทีนี้นะดาบยาวนะ กูฟันจึกเลยนะฟันจึกเลยนะนี่ เอาไอ้ควายอะไรกูได้อะไรนะอุ๊กอิดเนเธอร์กระบือสุภาพหน่อย กระบือตาย TPA
ว่าต้นช่วยบอก
หาเพื่อนช่วยสร้างบ้านใช่ไหมไหนกูไปดูสิ ไปดู มันหลอกกูไปตุ๋ยไปฆ่าอีกไหมนะ หาเพื่อนสร้างบ้าน หาเพื่อนสร้างบ้าน โอ้โห ไอ้เหี้ยหาเพื่อน พ่อมึง หาคนเล่นเป็นเพื่อนครับ TP มา TP ไปดิ
ขยะแหละ
หาคนเล่นเป็นเพื่อน
เสือจริงๆเลย
ไหนเราลองให้ดูนะครับนี่ครับไอ้นี่ ไอ้บานาใช่ไหมนี่บานาเฮลเนี่ย อ่ะไป
FC มาลีเสือ
มารับละ
ทีไหนดีสา
ดูดิมันจะเล่นกูยังไงมันจะเล่นกูยังไง เอาให้เอาแม่งปิงเฮียเอา อะไรวะ ดาบไดมอนด์ซะด้วยเฮีย กูตัวเปล่าเนี่ยโห เละเลยกูเฮียกูเอาบ้างกูเอาบ้าง กูจะไปหาลาวาจากไหนวะเนี่ย
ที่เคยบาน
เฮ้ยนี่ไงเจอแล้วครับเจอลาวาแล้วครับ มาแล้วครับมา เราจะเริ่มกิจกรรมแจกเพชรนะครับมึงอย่าตามกูมาได้ให้สัตว์ เราจะเริ่มกิจกรรมแจกเพชรน้ำบัตรนี้นะครับนะ
อันดับหนึ่งของวงการเกมทุกเกม
มาครับ
ปรบมือให้ผมหน่อยครับผม
ตรงไหนดี
ขอบคุณมากครับผม
ไอ้กลุ่มโดนกูซอยตูดแล้วให้อีแหม่ม
ครับ
ร้องยังหมา
ว่าต้องมีผู้หญิงอะชอบคุณแน่นอนเลยกูร้องเพลงนะ ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับผม
ไม่ได้ต่อยหรอกครับต่อยไปผมมานี่ โอ้เจ็บใจอุ้ยผู้หญิงดูอยู่หรือเปล่าวะ อยู่ดีๆมันเป็นเองอะเฮีย มันเริ่มแดกอันเนี้ย ใครเหยียบกบ พ่อมึงอะใครเหยียบกบดูดีกว่าไม่ไปหรอกดูหรอก
เมื่อกี้เสียงพญาคาคกคำรามหรอครับ
พญาคางคกพ่อมึงอะราชสีห์ไอ้สัตว์ พญาคางคกแม่มึงเนี่ยราชสีห์ไอ้เหี้ย
สรุปหมาพี่ชื่อกล้าหรืออีหม่งแอด
ราชสีห์ไอ้เหี้ย ราชสีห์คางคกพ่อมึงเนี่ย